ดีครับวันนี้ผมพามาดูแปลงมันสำปะหลังนะครับของผมนะครับที่ปลูกไว้ประมาณสักห้าหกเดือนแล้วครับจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเม็ดเลยนะครับเพราะว่า ฝนไม่มีไม่มีฝนครับที่ผ่านมาไม่มีฝนเลยแล้วก็โอ้โหอีกปัจจัยหนึ่งก็คือไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมทำได้ก็คือฉีดฮอร์โมนได้เป็นบางเวลาครับฮอร์โมนที่ใส่ก็คือ น้ำหมักน้ำหมักนะครับผมหมักเองจาก กุ้งหอยปูปลาใบยอลูกยอแล้วก็พืชตระกูลถั่วนะครับหมักมาฉีดนะครับเพื่อให้เกิดความงอกงามนะครับเนี่ยครับมาดูฮะความงามของต้นนะครับนี่ฮะ เห็นไหม ดูครับดู ความงามนะครับดูต้นดูใบฮะ ที่ใครบอกว่าอ่าเดี๋ยวมันจะเริงต้นเริงต้นอย่าไปเชื่อครับถ้าต้นงามของอะไรฮะต้นงามอ่ะ โอกาสที่จะทำให้มีหัวมันก็จะใหญ่ตามไปด้วยนะครับถ้าเกิดเราบำรุงตั้งแต่แรกๆเลยให้มันงามนะฮะดูตอนนี้ผมเอ่อก็มีมีพนักงานนะครับของเราครับมาครับตอนนี้กำลังจะขุดหัวให้ท่านดูอยู่ครับดินก็แข็งโป๊กครับฝนไม่ตกเลยนะฮะ ฝนไม่ตกเลย คือตอนนี้คือรอจังหวะฝนตก จะใส่ปุ๋ยเม็ดเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมันก็ห้าหกเดือนแล้วนะฮะจะใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ยครับว่าจะหว่านสักไร่ละครึ่งลูกนะฮะนะฮะ นี่สิ่งที่ที่ใช้นะครับรองพื้นก็คือ เอ่อขี้วัวครับหรือปุ๋ยมูลวัวผมทำเม็ดๆมาเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกที่แตกๆครับเพิ่งมาแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมันมีของเก่าอยู่อ่ะเนี่ย ก็เลยมาสาดทิ้งไว้นะครับแต่ของเก่าคือ หว่านไปหมดเลยนะครับตอนนี้เรากำลังกำลังขุดหัวให้ท่านดูอยู่นะฮะตอนนี้ก็ดินก็แข็งมากนะครับ ก็มาดูครับมาดูใกล้ๆนะฮะดูต้นครับ ต้นงาม เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในอีกต้นหนึ่งว่า มันจะเป็นแค่หัวงานหรือเปล่านะฮะดูต้นดูต้นท่านดูต้นนะฮะต้นงามแล้วมาดูหัวนะฮะ มาดูหัวนะครับอันนี้ขุดแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่า ดินค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ บางต้นนี่คือหัวถึงสองชั้นนะครับดูครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เราขุดแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าเจ็บมือดูแล้วดูแล้วจะเจ็บมือนะครับก็เดี๋ยวเราจะขุดแค่นี้ครับแต่คาดว่ามันจะมีรอบอยู่แล้วเพราะว่าปกติผม ที่ผมขุดให้ดูอ่ะมันมันมันค่อนข้างที่จะรอบนะบางทีสองชั้น นะครับ เพราะฉะนั้น นี่ฮะ สูตรนี้คือสูตรที่ ยังไม่ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับนะฮะ ผมฉีดนะครับผมจะพูดให้ฟังนะครับฉีด น้ำยาเร่งรากครับแปลงนี้คือว่าใช้รถปลูกเลยถึงตุ้ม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 รถจิ้มจิ้มจิ้มไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากครับแต่ผมใช้วิธีการฉีดนะฮะและน้ำน้ำหมักที่ทำใช้เองนะครับแล้วก็ฮอร์โมนตะแปะนะฮะ แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเกล็ดนี่ยังยังไม่ค่อยได้ฉีดเท่าไหร่ครับเพราะว่าช่วงหลังนี้ผมไม่ค่อยไปทำคลิปนะครับออกรับจ้างฉีดยาอย่างเดียวนะฮะรายได้ก็วันละ พันกว่าบาทสองพันสามพันสี่พันห้าพันแล้วแต่บางวันนะครับ วันนึงก็ ยี่สิบไร่ถึงร้อยไร่กว่าๆนะครับ ถึงก็เกือบเกือบสองร้อยนะครับขาดอยู่ประมาณเก้าสิบกว่าเอ้ยไม่ใช่ครับเอ่อก็ว่ากันไปนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกสักต้นหนึ่งนะฮะเอาต้นที่เท่าไหร่ดีเอาร่องนี้แล้วกันต้นที่สิบนับไปเลยท่านไปนำไป ไปดูเลยครับตามไปเลยครับต้นที่สิบนะครับเราเสี่ยงกันเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเมคเมคมาเพื่อเพื่ออ่า ยังไงอะ ทำคลิปนะฮะเดี๋ยวเรามาขุดกันเลยขุดคุยครับขุดคุยขุดคุยขุดคุยกันเลยดีกว่า ว่าต้นที่สิบของเราเนี่ยฮะ ดินข้างในเราก็จะ สวยงามหน่อยนะฮะเพราะเราใช้ไอ้ ปุ๋ยมูลวัวนะครับพวกสารอินทรีย์นะฮะในการรองพื้นนะครับ นะฮะก็เรามาดูครับมีกี่หัวครับ เดี๋ยวนี้ต้นนี้คือมันไม่ค่อยแน่นฮะเราสามารถจกได้เลยฮะ ท่านดูสังเกตดูรากใช่ไหมรากฝอยๆเนี่ย โอ้เพียบเนี่ยนี่ถ้าไม่ขาดนี่พร้อมจะเป็นหัวนะฮะแต่เรายังไม่มีจังหวะช่วงที่จะใส่ปุ๋ยเม็ดเลย นะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือผมไม่มีตังค์ที่จะซื้อปุ๋ยเม็ดมาใส่ ผมก็เลยจะใช้ ปุ๋ยฮอร์โมนทางใบเป็นหลักนะครับ เนี่ยง่ายๆเลย ฮอร์โมนทางใบผมก็เป็นหลักนะฮะก็เริ่มมีหัวครับดูครับโอ้โหหัวข้างล่างก็มีครับเนี่ย เนี่ยสองชั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้มาดูทางนี้หน่อยฮะ มาดูทางนี้หน่อย บางทีเราก็จิ้มลึกอะไรอย่างเงี้ยมีผลหมดนะครับหัวมันก็ลงลึก จิ้มตื้นหัวมันก็อยู่บน เรามาดูกันครับมันจะมีรอบไหม แต่มันโอ้โห แข็งมากเลยนี่ครับเนี่ยเจอแล้ว แต่มันอยู่ลึกนะครับ ก็
ตากล้องรอบรอบกอรอบกอ
เรามาดูเทคนิคกันนะครับ
รอบกอ
ก็ขุดไม่ออกครับ ก็ ใช้พลังงานเต็มที่ครับในการขุด ลุ้นอยู่นะฝั่งนี้จะมีหัวไหมครับดูดิ
หมดเวลา